สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน 2566 มานำเสนอครับ กรกฎางานช้างแห่งชาติ คำว่ารัฐบาลแห่งชาติ ใช่ว่าเป็นครั้งแรกที่มีผู้เอ่ยขึ้นในสังคมประชาธิปไตย บ่อยไป เพียงแต่นานๆครั้งเท่านั้น ที่จะมีคนเอ่ยให้ได้ยินกัน จะมากครั้งหน่อยก็ช่วงพลเอกประยุทธ์เข้ามามีอำนาจในฐานะรัฐบาลนั่นแหละ โดยเพื่อไทยก้าวไกลเป็นฝ่ายเสียอำนาจและหาทางล้ม ช่วง 9 ปีนั้น ทั้งในสภาและในถนน มีคนหล่นคำพูดนี้มากกว่า 1-2 ครั้ง แต่ไม่มีสื่อนักวิชาการหรือใครถือเป็นจริงเป็นจังใหญ่โต เพราะเข้าใจว่านั่นคือลมประชาธิปไตยในลำไส้ใหญ่ ของคนท้องอืดเท่านั้น ได้ผายออกมาซะบ้างท้องจะได้โล่ง ก็เพิ่งคราวนี้แหละ ที่สวจเด็จท่านพูดเรื่องรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมา ในช่วงการเมืองกำลังจับผีลุกปลุกผีนั่ง ว่า8พรรคจะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จหรือไม่ ก็โวยวายชนิดโลกแตกขึ้นมาทันที ก็ไม่ว่าอะไร สุสะสูสังละพะเตปัญญัง การฟังด้วยพินิจพิจารณาย่อมเกิดปัญญา ความคิดเห็นและการวิพากษ์วิจารณ์ก็เช่นนั้น ฟังดีรู้จักร่อนเปลือกหาแก่น ประโยชน์จะมากกว่าโทษ แต่ถ้างับทั้งเปลือกก็นั่นแหละ ไม่เชื่อลองงับทุเรียนดูสิ ว่ากินทั้งเปลือกมันอร่อยปากแหกแค่ไหน ผมอ่านพาดหัวข่าวสดฉบับเมื่อวานเขาพาดว่า ไม่เอารัฐบาลแห่งชาติ พิธาสวนมีแต่รัฐบาลแห่งประชาชน ความจริงฟังสัมภาษณ์แล้ว แต่อยากขอยืมพาดหัวมาให้เห็นชัดๆอีกที เพื่อจะบอกพิธาว่า สหายจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในฐานะผู้นำบริหารประเทศในตำแหน่งนายกควรต้องรู้ ว่าคำพูดแต่ละคำของผู้นำประเทศมันกึ่งกึ่งกฎหมาย ก่อนอื่นต้องจำให้ขึ้นใจ ประเทศไทยนั้นเป็นราชอาณาจักรปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ฉะนั้นรัฐบาลไทยคือรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพระประมุขทรงใช้อำนาจอธิปไตยนั้นผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ดังนั้นการที่พิธาบอกผมพร้อมที่จะเป็นนายกของทุกๆคนก็ว่าไป แต่ที่บอกว่าผมพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลแห่งประชาชนนั้นพล่อยครับ และขอให้พูดครั้งนี้ครั้งเดียวอย่าพูดอย่างนั้นอีก โดยเฉพาะกับการให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาติหรือกับคนต่างชาติ รัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่รัฐบาลแห่งประชาชนซึ่งคำนี้ให้ความหมายไปทางประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยม ยิ่งถ้าฝรั่งเอาไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษพลอยจะทำให้คนไม่รู้เข้าใจผิดไปด้วย ใจเย็นๆก็ได้รู้แหละว่าพวกคุณตัวซี้ตัวสั่นอยากล้มสถาบัน บัณราชอาณาจักรไทยไปเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยม ก็รอให้พวกคุณได้อำนาจเบ็ดเสร็จเสียก่อนค่อยขุดรากถอนโคนตามที่ไอ้สาวกเซงตุสมันชี้นำก็ยังไม่สาย ตอนนี้ศตวรรษนี้อย่าเพิ่ง อย่าเหิมให้มันมากนัก ประวัติศาสตร์นะไม่ได้มีเอาไว้ให้ซ้ำรอย แต่ถ้าพิธาก้าวไกลต้องการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ต้องจำไว้อย่างว่า วัวควายนำหน้าเกวียนนั่นใช่แต่การนำหน้าไม่ใช่การนำทาง เชือกที่ร้อยจมูกประตักที่คอยทิ่มจากคนนั่งเกวียนนั่นต่างหากคือผู้กำหนดทิศนำทาง และพวกส้มทั้งหลายตอบสิ ระหว่างนำหน้ากับตามหลังไหนคือควายตัวจริง ผมมันพวกอนุรักษ์นิยมคล่ำครึล้าหลังคิดไม่ทัน ต้องให้พิธาพวกสังคมนิยมหัวใหม่ก้าวหน้าคิดก่อนเลือกก่อน ว่าจะเป็นหัวใหม่นำหน้าหรือจะเป็นหัวเก่าคล่ำครึ ที่ครัดเคร่งในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีรูปแบบเดิมๆ ทำอะไรคิดอะไรใหม่ๆไม่เป็น วันๆเอาแต่งุ่มง่ามอยู่กับการนั่งกระตุกเชือกสนตะพายควายหนุ่มวัวสาวที่แตกเปลี่ยวตะบึงหน้าแหกทางชนิดไม่สนเหวสนประตัก หรือจะเป็นหัวใหม่สถาบันไม่เอาพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ไม่เอา ศาสนาไม่เห็นจำเป็นต้องมีวัฒนธรรมประเพณีก็เชย ก้นกูตูดกูจะทำอะไรก็ได้ หมูหมามันยังอิสระเสรีบี้กันแม้กลางถนนและทำไมคนที่เท่ากันจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้ พิธาก้าวไกลอยากเป็นหัวใหม่นำหน้าพาสังคมประเทศนี้ไปทางนี้อย่างนั้นไหม เราประชาธิปไตยเลือกได้ พอใจแบบไหนเลือกเลยครับ ท่านพิธาผู้นำในนิยามปฏิรูปคือปฏิวัติขั้นขุดรากถอนโคนพูดถึงคนรุ่นใหม่ อย่างว่าที่นายกพิธาว่าที่รัฐมนตรีคลังสิริกัญญา Speak English ลิงตกต้นไม้สเปคพวกนิยมรสส้มชนิดกรี๊ดสลบ ก็มีเรื่องให้พูดถึงรุ่นใหม่อีกคน คือคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ท่านนี้เป็นคนรุ่นใหม่ แต่มีสาระคุณภาพถูกรสนิยมส้มเท่าพิธาหรือเปล่าไม่รู้นะ รู้แต่ว่าจากบทบาทบนเวทีโลก โฟกัสโลกจับที่รัฐมนตรีวราวุธบนความคาดหมายว่า คนนี้แหละ วิสัยทัศน์คู่ควรตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอนาคตของไทย เมื่อวาน รัฐมนตรีวราวุธโพสต์เฟซดังนี้ ท็อปวราวุธศิลปอาชา คืบหน้าส่งควานช้างที่ดีที่สุดบินตรงดูแลพลายศักดิ์สุรินทร์เพื่อเตรียมนำกลับไทย ผมมอบหมายให้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้คัดเลือกควานช้างที่มีประสบการณ์ในการดูแลช้างสำคัญ เพื่อเดินทางร่วมกับคณะสัตวแพทย์ของกระทรวงทส.เดินทางไปยังประเทศศรีลังกาในวันที่ 6-9 มิถุนายนนี้ เพื่อความพร้อมด้านสุขภาพในการนำพลายศักดิ์สุรินทร์เดินทางกลับประเทศไทยครับ ควานช้างท่านแรกคือ นายธรชัยสิทธิ์สิริอายุ 38 ปี เป็นควานคอพลายยอดเพชรช้างสำคัญงานโรงช้างต้น และเป็นผู้ช่วยหน่วยช่วยชีวิตช้างควบคุมช้างตกมันอาละวาด มีประสบการณ์ควานช้างมากว่า 10 ปี ท่านที่สอง นายสุประชัยบุญเกิดอายุ 26 ปี มีประสบการณ์ 9 ปี ทำหน้าที่เป็นควานช้างผู้ช่วยสัตวแพทย์ดูแลรักษาช้างป่วยที่โรงพยาบาลช้างลำปาง สถาบันคชบาลแห่งชาติ โดยควานช้างทั้งสองท่านจะอยู่ดูแลพลายศักดิ์สุรินทร์ที่สวนสัตว์เดฮิลล่า และฝึกให้พร้อมเดินทางกลับประเทศไทยทางเครื่องบินในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งการขนย้ายช้างต้องซักซ้อมอย่างแม่นยำและต้องไม่ให้เกิดความผิดพลาดใด เพื่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยของพลายศักดิ์สุรินทร์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และเมื่อกลับมาถึงไทยแล้วทั้งสองท่านจะเป็นผู้ดูแลพลายศักดิ์สุรินทร์ที่โรงพยาบาลช้างลำปางสถาบันคชบาลแห่งชาติต่อไปครับ ก่อนหน้า คุณกัญจนาศิลปอาชาโพสต์เฟซพร้อมภาพแบบแปลนกรงสำหรับขนพลายศักดิ์สุรินทร์โดยใช้กรงเครื่องบินอินยูชินอิล26และเมื่อวาน 2 มิถุนายน 66 นางกัญจนาภัทรโชติ อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ แถลงการนำช้างพลายศักดิ์สุรินทร์ทูตสันทวไมตรีที่รัฐบาลไทยมอบให้ศรีลังกาเมื่อปี 2544 กลับมาไทย คาดจะกลับไทยได้ในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นเรื่องช้างล้วนๆไม่เกี่ยวกับคน แต่บังเอิญช่วงเดือนกรกฎานอกจากสัตว์แล้วยังมีอีกหนึ่งคนที่ประกาศจะกลับไทยคือมิสเตอร์โทนี่ วูดซัม เห็นเป็นนิมิตดีหรือร้ายไม่รู้ ก็เลยนำมาบอก เพราะช่วงกรกฎามีทั้งรับรองผลเลือกตั้ง ทั้งเปิดประชุมรัฐสภา ทั้งเลือกตัวประธานสภา ตามด้วยเลือกตัวนายก พลายศักดิ์สุรินทร์ก็มา โทนี่วูดซัมก็มา โอ้ งานนี้งานช้างเกิดแน่ 100% วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ